To you. Happy birthday to you.
น้องหยิ่นถือเลยถือเลย
Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
หยิ่นหันแบบ 360 องศาหน่อย จะได้เก็บภาพทุกมุมเลย
Happy birthday. Happy birthday to you.
วู้น่ารักมากๆเลยนะคะ เอาล่ะ ให้น้องหยิ่นอธิษฐานก่อนเลยหวย3ตัวตรงต้องมา ขอเสียงปรบมือให้หน่อยนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะ ต้องบอกหยิ่นว่าทางหมูยอเขาก็มีโปรเจกต์เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ ที่จะให้หยิ่นดูกันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปชมพร้อมกันเลยค่ะ ทุกคนชูทุกสิ่งที่คุณเตรียมไว้ให้กับเขาหยิ่นหันไปดูแม่ๆกับพี่ๆให้หน่อย น่ารักมากนะคะ ส่งเสียงกรี๊ดให้หยิ่นหนึ่งทีโอเค แล้วก็ยังมีคำอวยพรนะพี่อ้อยขอเป็นตัวแทนของหมูยอทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ แล้วก็ทางบ้านด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นสคริปต์ที่เขาส่งมาให้ แล้วก็อยากจะส่งต่อไปถึงหยิ่นด้วยนะคะ เขาบอกว่าเมื่อวันที่ 1 ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ น้องหยิ่นของเราก็เพิ่งอายุครบ 27 ขวบเต็มๆไปหมาดๆเลย <laughs> เหล่าพี่ๆหมูยอนะคะ ก็ขอให้น้องหยิ่นมีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ อยู่เป็นความภาคภูมิใจของพี่ๆทุกๆคนนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของทุกคน แล้วก็ยอไปนานๆนะคะ สุขสันต์วันเกิดค่ะ Happy birthday to เย้ขอเสียงปรบมือให้น้องหยิ่นอีกที